ลูกสาวเสี่ยทุเรียนลั่น หนูกับพ่อแทบไม่ได้นอน เพราะคนโทรศัพท์มาสมัครเป็นลูกเขยทั้งคืน จากกรณีที่นายอานนท์รถทอง อายุ 51 ปี เสี่ยเจ้าของกิจการทุเรียน ประกาศหาลูกเขยลงเฟซบุ๊ก พร้อมมอบเงินสด 10 ล้านบาท รถยนต์ 10 คัน บ้าน หากได้ลูกเขยที่ถูกใจ จนกลายเป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลนั้น นางสาวกาญสิตารถทอง อายุ 26 ปี ผู้เป็นลูกสาวได้เผยว่า ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ทั้งตนและพ่อแทบจะไม่ได้นอนกันเลย มีทั้งคนแอดไลน์ คอมเมนต์ และโทรศัพท์เข้ามาหาตลอดทั้งคืน เรียกว่าทุกวินาทีเพื่อเดินทางมาสมัครเป็นลูกเขย ตามเงื่อนไขที่พ่อได้กำหนดไว้ ที่ผ่านมาตนทำงานไม่ค่อยได้สนใจผู้ชายมากนัก ก็เคยมีคนมาจีบอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยได้สนใจ ทุกวันนี้พ่อตนก็เป็นห่วง อยากให้ตนมีครอบครัว มีสามีที่ดี เพื่อมาสืบทอดธุรกิจที่กำลังไปได้ด้วยดี ก็เข้าใจในเจตนาของพ่อ จึงไม่ได้คิดอะไรมาก หากเจอคนที่ใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ส่วนที่มีหลายคนมองว่าเป็นการสร้างกระแสให้กับล้งรับซื้อทุเรียนของตนนั้น ไม่เป็นความจริง เพราะพ่อของตนเปิดล้งรับซื้อทุเรียนมานานกว่า 30 ปี มีคนรู้จักทั่วประเทศ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างกระแสดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ